ไฟลามทุ่งจากเนปาลโมเดลถึงฟิลิปปินส์ จากความคับแค้นใจเรื่องการฉ้อโกงเงินภาษี 100,000 ล้านเหรียญ แต่จากการโกงที่สะสมมาตลอดเวลา ที่นักการเมืองและกลุ่มทุน มันคือความคับแค้นใจของประชาชนในชาติ ที่เก็บสะสมมานานแล้ว บุคคลเหล่านี้ก็จะโพสต์ความ กินหรูอยู่แพงอยู่ดีกินดี สุขสบาย ปล่อยให้ประชาชนต้องเผชิญกับความอดอยากและความยากจน นี่คือจุดเริ่มต้นของการประท้วงที่ฟิลิปปินส์ซึ่งไม่ได้แตกต่างอะไรจากเนปาลเลย ข่าวรายงานว่าที่ฟิลิปปินส์กระทรวงที่ดูแลกรมชลประทาน มีการโกงภาษีประชาชนอย่างมโหฬาร 100,000 ล้านเหรียญ ในขณะที่ฟิลิปปินส์ต้องเผชิญกับพายุถึง 7 ลูก คนฟิลิปปินส์คับแค้นใจ เผาผลาญวอดวายตั้งแต่ส่วนราชการ บริษัทของเจ้าสัว ลามไปถึงบ้านพักของประธานาธิบดี ด้วยความคับแค้นใจ คั่งแค้นใจ ในการฉ้อฉลกลโกงของบรรดานักการเมือง และเจ้าสัว นักธุรกิจ คาดว่าฟิลิปปินส์จะเสียหายทางเศรษฐกิจถึง 1.8 ล้านล้านเหรียญ ที่เจ็บแค้นที่สุด คือกลุ่มทุนโกงภาษี สูญเสียมูลค่าทางธุรกิจ 1.2 ล้านล้านเหรียญ ดูไว้เป็นบทเรียนนักการเมืองกลุ่มทุน จากเนปาลถึงฟิลิปปินส์ รวดเร็วแบบไม่คาดฝัน